สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2565 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคนลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวมาดูดาวย้ายก่อนนะคะ ดาวที่ย้ายก็จะมีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ 8 สิงหาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 9 สิงหาคม ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ 9 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ 17 สิงหาคม และก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่ 20 สิงหาคมนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะคะ ดวงชะตาในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสที่กุมลักษณ์อยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นดาวตนุลักษณ์ของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็ ดีแล้วก็แต่ว่าโคจรพักองศาเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ไม่ได้เกิดการพัฒนาการต่อยอดอะไรในสิ่งที่คุณตั้งใจหรือว่าคาดหวังไว้นะคะ ความสำเร็จความทำอะไรเนี่ยอาจจะล่าช้าบ้าง แต่โดยรวมแล้วยังถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีอยู่นะคะ เพราะว่าดูจากดาวขับเคลื่อนแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าการเงินเจ้าชะตาเป็นอย่างไร การเงินเจ้าชะตาก็จะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราใช้จ่ายเงินอาจจะค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยถึงแม้เราจะมีความมั่นคงมีความอะไรดีเนี่ยนะคะ แต่ว่าการใช้จ่ายเงินของท่านเนี่ยยังออกไปในแนวที่ว่า ใช้เพื่อความสุขส่วนตัวช้อปปิ้งหรือใช้ออกสู่วงสังคมอยู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ ความเครียดหรือความ มือเติบอะไรมากมายเนี่ยอาจจะลดลงผ่อนไปบ้างนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยดีแต่อยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยก็อาจจะทำให้กวนเรื่องการเงินเยอะ แต่เมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือน สหัชชะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเบาบางลงไปบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การเงินของท่านก็ยังมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการงานเป็นอย่างไร การงานของเจ้าชะตานะคะจะเป็นในลักษณะ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ เป็นดาวดวงเดียวกับดาวตนุลักษณ์ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยนะคะอาจจะชะลอบ้างนะคะ ก็เป็นลักษณะราบรื่นราบเรียบหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ว่ามีอะไรหวือหวา แต่ว่าจังหวะที่ดีเนี่ยนะคะ ก็คือจังหวะช่วง ดาวพุธเนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกันเล็งลัคนาเนี่ยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ดาวพุธเล็งลัคนาก็เท่ากับเล็ง ดาว เจ้าเรือนกัมมะไปด้วย ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะการงานเนี่ยนะคะมีการพัฒนามีการ ก้าวหน้าคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการงานช่วงหลังวันที่20สิงหาไปเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนเนี่ยดูตรงนี้ไว้เลยนะคะจะดีขึ้นนะคะหลังวันที่20ไปนะคะ20สิงหาคมไปเนี่ยการงานจะมีการพัฒนามีการต่อยอดได้โอเคเลยเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดมีความนอยมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะหลังวันที่20สิงหาคมไปดีเช่นกันนะคะเพราะว่าหลังวันที่20สิงหาคมไปดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนตัวเองแล้วเป็นเกษตรนะคะได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะคู่ครองคนรักค่อนข้างดีค่อนข้างลงตัว แล้วก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่นอนนะคะในช่วงจังหวะนั้นคนโสดคนที่กำลังมองหาคนคุยเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะนั้นอาจจะมีคนเข้ามานะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำให้ท่านถูกใจมากมายเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะยังเล็งดาวเสาร์อยู่ความคิดความอ่านเนี่ยนะคะความเครียดเนี่ยนะคะมันก็ยังไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะมันก็เลยทำให้เดี๋ยวสุขๆทุกข์ๆเดี๋ยวเครียดๆเนี่ยนะคะความรักก็เลยยังไม่ได้พัฒนา ในด้านอารมณ์มากแต่ว่าอาจจะพัฒนาในด้านอื่นเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์อะไรเยอะขึ้นนะคะความก้าวหน้าตรงจุดนั้นแต่ยังติดอารมณ์เล็กๆน้อยๆที่ติดขัดอยู่นะคะถ้าจะให้ปลอดโปร่งดีๆก็ต้องรอดาวพระศุกร์ย้ายออกนะคะไม่ได้เล็งดาวเสาร์ ดาวอาทิตย์ด้วยเช่นกันเนี่ยนะคะแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาจะย้ายวันที่17แล้วนะคะ17สิงหาก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ทีนี้ สรุปโดยรวมนะคะสรุปโดยรวมของคนลัคนาราศีมีนก็คือคนลัคนาราศีมีนให้ระวังการใช้จ่ายเงินนะคะแล้วก็ ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็จังหวะชีวิตอะไรดีๆเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่อง การงานนะหรือว่าตัวตนของเราเนี่ยจะมีพลังชีวิตที่เข้มแข็งมากขึ้นก็นู่นเลยนะคะหลังวันที่20ไปเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นเยอะนะคะโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานแล้วก็ เรื่องการเงินนะคะก็จะเริ่มเบาบางผ่อนคลายเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะไปบ้างแต่ว่าคุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินไปในด้านการซื้อของช้อปปิ้งอะไรส่วนตัวอะไร เยอะอยู่นะคะแล้วก็หรือว่าการออกงานสังคมวงสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังการใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่จำเป็นนะคะตรงจุดนี้แค่นั้นเองนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะมีความสุขอยู่นะคะเดือนสิงหาคมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอย่าลืมนะคะสร้างกุศลในการไหว้พระเจริญภาวนาบ้างนะคะทำสมาธิแล้วก็ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะและชีวิตก็จะดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ